เอ้า สวัสดีค่ะ รีวิวเปลี่ยนตัวชาร์จของ itel vision 1 Pro นะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จ ตัวเก่าของ itel vision 1 Pro นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ซึ่งมันชาร์จเข้าช้ามากนะคะ ตัวชาร์จหลวมนะคะติดติดดับดับ เวลาที่เราเสียบใส่ชาร์จเข้าไปนะคะ มันจะหลวมนะคะ มันจะไม่เข้าเลยนะคะ เราต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ มันถึงจะเข้า ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นตัวชาร์จตัวใหม่นะคะ เทียบให้ดูนะคะ อันเก่ากับอันใหม่นะคะ หลังจากที่เปลี่ยนไป นี่นะคะ อันนี้เป็นตัวเก่านะคะ ส่วนอันนี้เป็นตัวใหม่ นี่นะคะ นี่ ตูดชาร์จตัวเก่าเนี่ย ข้างในมันหักไปเลยนะคะ นี่มันทำให้ชาร์จไม่เข้านะคะ ส่วนอันนี้อันใหม่นะคะ นี่ อันนี้อันใหม่นะคะ เดี๋ยวชาร์จให้ดูนะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็ชาร์จเข้าเลย ไม่ต้องขยับขยับหรือว่าบิดบิดนะคะ อยู่ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ชาร์จไฟเข้านะคะ ตอนแรกตัวแบตเตอรี่เหลือน้อยนะคะ เพราะว่าไม่สามารถชาร์จได้นะคะ ตอนนี้ชาร์จ ได้แล้วนะคะ ใครที่มีปัญหานะคะตูดชาร์จหลวมชาร์จไม่เข้านะคะ ชาร์จเข้าช้าพวกซัมซุง หรือว่ารุ่นอื่นๆทางร้านก็รับเปลี่ยนนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ